สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ SP อีกแล้วนะคะ วันนี้นะพิมพ์จะมาสอนวิธีสอยม่านจีบนะคะ วิธีการสอยม่านจีบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นทั่วๆไปเลยนะคะ ว่ามีวิธีการสอยม่านจีบสอยแบบค่อมนะคะ สอยแบบเก็บได้นะคะ แล้วก็สอยแบบใช้จักรเย็บนะ เดี๋ยววันนี้นะคะพิมพ์จะสอนสอยม่านจีบที่เป็นท้ายนะคะ ไม่ใช่หัวนะ หัวก็มาตรฐานทั่วๆไปสอยแบบค่อยแบบนี้พิมพ์เคยสอนแต่คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ไปกดดูได้ในช่อง YouTube นะ วันนี้นะคะพิมพ์จะสอนวิธีการสอยทั้ง2แบบเป็นมาตรฐานนะคะ ของม่านจีบที่เราสอยกันทั่วๆไปเลยนะ เรามีวิธีการนะคะสอยแบบ2แบบนะคะ พิมพ์จะสอยให้ดูแบบ2แบบ แล้วก็วิธีการแทงเข็มให้สวยงามว่าทำอย่างไรนะคะ วันนี้นะพิมพ์จะสอนสอย วิธีแรกนะคะ ที่เป็นวิธีช่างเย็บจะต้องหัดสอย หรือช่างเย็บหรือช่างสอยจะต้องทำเป็นเลยนะสำหรับมาตรฐานของม่านจีบนะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีการสอยเนาะ นะคะ วิธีนี้นะคะ เวลาเราสอยเนี่ยนะคะว่าเราสอยเนี่ยเราต้องดันนะเราต้องดันจีบให้สุดเนี่ยเขาจะมีจีบนะคะเนี่ยเห็นไหมเราต้องดันให้สุด ถ้าเราดันไม่สุดจีบมันจะคว่ำเวลาเราจะไปขึ้นจีบมันก็จะพลิก ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะ เอาโดยรวมสวยแต่ถ้าเป็นช่างเย็บหรือช่างสอยที่ดีต้องรู้นะคะ จีบมันจะคว่ำนะ เราใช้มือนะคะ วิธีการดันก็คือใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ เนี่ยดันแบบนี้นะคะ ดันให้จีบมันสุด ให้จีบมันสุดตะเข็บล่างแบบนี้นะคะ ที่เราย้ำไว้เนี่ยนะ แล้วก็สอยนะ อันนี้พี่พิมพ์สอยวิธีการสอยม่านจีบมาตรฐานแบบแรกก่อนนะคะ นี่นะคะ เก็บด้ายไว้ข้างในแบบนี้นะเนี่ยนะคะเนี่ยเราเก็บด้ายไว้ข้างในแบบนี้นะคะเวลาเราสอยเราแทงนะ แทงซ้ายแทงขวานะคะ แทงนะคะ เวลาแทงเนี่ยให้อย่าไปแทง เวลาแทงนะคะ อย่าไปแทงให้ชิดเคมีมันเจ็บมือนะ ให้แทงขนานนะคะ 3-4 รอบแล้วจะเราเลยนะคะ ให้แทงนะ ให้แทงขนานไปกับตัวเคมีนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนานตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยให้แทงขนานไปเลยนะ ห้ามแทงต่ำกว่าหรือห้ามแทงบนเคมี ถ้าเราแทงต่ำกว่าเยอะจีบก็อ้า ถ้าเราแทงบนเคมีเราก็จะเจ็บมือ ให้เราแทงพอดีทันเสมอหรือขนานกับริมม่านเนี่ยนะคะเห็นไหมคะมันจะมีริมม่านที่เราเย็บด้านในตรงด้านนี้ ให้เราแทงให้พอดี กะให้พอดีไม่ให้จีบอ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ผูกนะคะ แล้วพิมพ์ก็จะแทงให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ไปหัดสอยกันนะคะ ช่างเย็บม่านต้องทำได้อยู่แล้วค่ะนะคะเขาก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมนะคะ เนี่ยเขาก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมจีบเขาก็จะหนีบกันแบบนี้เราจะไม่เห็นได้เลยนะ เทคนิคนี้นะ ถ้าเราสอยเทคนิคนี้นะคะ เราต้องผูกด้ายให้แน่น ถ้าเราใช้ไปแล้วจีบอาจจะแตกได้ เอาไปซักเครื่องปั่น จีบมันก็อาจจะหลุดได้เพราะว่ามันเป็นการสอยอะแทรกเข้าไปบนตัวเนื้อผ้าใช่ไหมคะมันแทรกลงไปบนตัวเนื้อผ้าบางทีความห่างของฝีเข็มห่างของเข็มที่เราแทงไปอะมันห่างกันบ้างอะไรกันบ้างเราเวลาเราสอยเนี่ยให้เราสอยแบบกากบาทกากบาทเหมือนเราติด กระดุมเสื้อออกไหมคะเนี่ยติดกระดุมเสื้อเชิ้ตเราก็จะติดแบบกากบาทไม่จำเป็นเอาที่เราถนัดอันนี้บอกหลักการก่อนนะเอาที่เราถนัดให้ออกมาคือให้ถนัดให้ออกมาคือสวยนะคะแค่นั้นเองนะคะต่อไปนะพิมพ์จะสอยให้ดูนะสอยแบบกากบาทสอยยังไงเหมือนที่พิมพ์บอกเหมือนเราติดกระดุมเสื้อเชิ้ตแบบกากบาทสอยยังไงนะคะนี่นะ กากบาทเนาะนะปึ๊บนะคะนี่เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นได้ไหมนะคะถ้าเราสอยแบบกากบาทเนี่ยนะคะ มันดีอย่างตรงที่ว่ามันสวยมองข้างๆก็สวยนะคะ มองข้างสวยนะคะแล้วก็มองข้างๆก็สวยแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะสอยแบบกากบาทนะคะเนี่ยแทงไปเลย นะ แล้วเราก็ผูกนะ คือสอยแบบกากบาทเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือน handmade นะก็เป็น handmade อีกอย่างหนึ่งที่มองด้านข้างแล้วคือสวยแค่นั้นเองค่ะนะถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นค่ะให้ผลลัพธ์มันคือสอยจีบก็แค่นั้นเองนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นกากบาทแบบกากบาทเนี่ยกากบาทแบบอย่างเงี้ยนะมันจะสวยอันนี้เป็น handmade นะคะถ้าเราทำเหมือนกันทุกจีบอะมันก็จะสวยอันนี้ฝึกไว้ไม่ต้องทำแต่ฝึกไว้ให้รู้นะต่อไปนะคะมันมีวิธีการสอยที่เร็วกว่าซึ่งพิมพ์ชอบมากนะเวลาเราสอยจีบแบบนี้นะคะที่ถามว่าพิมพ์ชอบเพราะอะไรนะพิมพ์ชอบเพราะว่ามันเร็วแล้วก็เวลาเอาไปซักมันไม่ขาดผ้ามันไม่รันนะให้เราสอยนะให้เราสอยคว่ำจีบไปเลยแบบนี้ค่ะเนี่ยสอยไปเลยนะคะ นี่ เวลาดึงให้เราดึงที่ด้ายอย่าไปดึงที่เข็มนะคะเดี๋ยวมันจะทิ่มตานะคะดึงแล้วก็หักมาเลยนะคะแล้วก็ค่อมไปนะ สังเกตถ้าเราถนัดขวาก็จะเอียงขวาถนัดซ้ายก็จะเอียงซ้ายใช่ไหมนะเวลาเราสอยนะให้เราพยายามนะคะดันนะคะให้เราพยายามดันเนี่ยฮะใช้มือดันเนี่ยแค่พิมพ์จับนะพิมพ์ก็รู้แล้วว่ามันเอียงเนี่ยจีบนี้เอียงนะเนี่ยพิมพ์ไม่ต้องมองเลยจีบนี้เอียง เวลาเราดันนะเราใช้ความรู้สึกนะคะว่ามันเอียงไหมไม่ต้องมาจับอุ้ยซ้ายขวาอย่างนี้แค่เรามีความรู้สึกเนี่ยนะคะดันแค่เราดันนะอันนี้ไม่ต้องมองเลยนะคะแค่เราดันแบบเนี้ยนะคะเนี่ยดันอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้วเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันได้แล้วเราก็มาดู เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะพอดีนะเห็นไหมมันก็จะพอดีจีบมันก็จะพอดีเลยนะเราไม่จำเป็นต้องดูทุกจีบนะคะแค่เราใช้ความรู้สึกให้เราฝึกให้ชินแล้วเราก็สอยเลยนะคะนี่ผูกปุ๊บนะหักมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูนะคะความแตกต่างระหว่าง2จีบ สองแบบที่พิมพ์สอยนะคะนี่ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมตัวนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นวิธีการสอยแบบแรกที่พิมพ์บอกนะสอยแบบค่อมจีบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสอยแบบค่อมไอ้สอยแบบ ผูกแบบกากบาทนะคะความเรียบร้อยของเขาตรงนี้นะก็คือ จีบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจีบที่เอา3จีบมาติดกันนะคะ เทคนิควิธีการสอยแบบนี้หัดทำไว้ถามว่าจำเป็นต้องสอยแบบนี้ไหมไม่จำเป็นเอาที่เราถนัดแต่เราต้องหัดไว้พื้นฐานของม่านจีบว่าเราต้องสอยแบบไหนนะคะตัวนี้นะคะเป็นวิธีการสอยมาตรฐานม่านจีบช่างทุกคนต้องหัดทำแต่ตัวนี้นะคะเป็นวิธีการสอยแบบที่2ที่พิมพ์สอนนะคะเป็นวิธีการสอยแบบค่อมนะเราจะสอยค่อมไปเลยดีตรงที่มันล็อกจีบให้เวลาเอาไปซักผ้าไม่แตกแต่สิ่งสำคัญในการสอยผ้าสอยม่านจีบตัวนี้นะคะ สำคัญอย่างไรคือเวลาเราสอยให้เราดึงได้แบบนี้นะคะเนี่ยให้เราดึงได้ให้เป็นเรียงเส้นกันนะเนี่ยให้เท่ากันแล้วเราก็เอามาสอยนะ ซึ่งการสอยจีบทั้งสองแบบนี้ซึ่งการสอยจีบทั้งสองแบบนี้นะคะให้เราหัดไว้แล้วเราก็ไปหัดสอยในแบบของเรา ม่านจีบ1ชุดนะคะให้สอยแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้สอยค่อมนะคะแบบนี้นะคะเห็นไหมสอยค่อมนะตัวนี้เป็นวิธีสอยแบบ มาตรฐานม่านจีบช่างทุกคนต้องหัดทำให้ได้อยู่แล้วนะเขาจะเป็นแบบจีบ3อันมาติดกันนะคะแต่ตัวนี้นะคะจะเป็นจีบแบบสอยล็อกไปเลยแล้วแต่ชอบนะเอาไปหัดทำเลยแล้วแต่เราชอบจะสอยแบบไหนก็ได้นะแต่พิมพ์สอยให้ดูม่านจีบวิธีการสอยม่านจีบทั้ง2แบบนะคะแล้วก็ใช้วิธีการเอาจักรเย็บจักรเย็บจะใช้กับ จักรเย็บเนี่ยจะใช้กับ ในกล่องบางลางนะคะหรือว่าต้องการล็อกจีบไว้เลยแต่ส่วนใหญ่พวกเอาจักรเย็บเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ สอยแล้วเย็บเลยแต่พิมพ์ไม่ค่อยชอบพิมพ์ว่ามันไม่ละเอียดแล้วมันก็ได้อะได้มันจะแบบหลุดแบบได้มันจะไม่ค่อยเนียนเหมือนที่เราสอยมือเหมือนที่เรา handmade นะวันนี้นะคะวิธีการสอยม่านจีบทั้งสองแบบนะคะแล้วอย่าลืมเอาไปหัดทำกันนะนะคะซึ่งการสอยม่านจีบทั้งสองแบบเนี่ยถ้าเราอยากจะให้สวยสม่ำเสมอเอาให้หน่อยค่ะสม่ำเสมอนะคะกันทุกๆจีบไม่ว่าจะเป็นหัวหรือท้ายม่านจีบเป็น basic ของช่างที่เย็บม่านจีบแต่ช่างที่เย็บม่านจีบอย่างไรให้สวยนะคะ เราต้องดันเคมีให้สุดนะคะถ้าเราดันเคมีไม่สุดเนี่ย ม่านจีบเราก็จะบิดซ้ายหรือขวาใช่ไหมคะแต่พิมพ์กล้าการันตีเลยนะคะถ้าพิมพ์สอยเองทุกชุดนะคะอันนี้คือพิมพ์สอยเองทุกชุดนะคะไม่มีเอียงซ้ายหรือขวาจีบทุกจีบเท่ากันทุกจีบนะคะนี่นะคะที่พิมพ์ทำเองเห็นไหมคะสอยเองอันนี้นะคะเป็นวิธีการสอยค่อมนะเห็นไหมสวยสวยอันนี้สวยสอยค่อมนะคะเห็นไหมคะสวยทุกจีบไม่เห็นแม้แต่ส้นได้เลยนะคะวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะวิธีการสอยม่านจีบนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์ SP นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ เราอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมหัดไปทำตามกันนะคะ และอย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย